วันนี้นะคะพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษค่ะได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีนะคะรวมถึงคณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการเหล่าทัพค่ะที่มารดน้ำขอพรในเทศกาลสงกรานต์โดยพลเอกเปรมก็มั่นใจนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จะสามารถทำให้บ้านเมืองนั้นสงบสุขพร้อมทั้งขอให้พระสยามเทวาธิราชช่วยคุ้มครองไม่ให้เกิดปัญหาในชาติบ้านเมืองค่ะ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะคะได้เปิดโอกาสให้ข้าราชการเข้ารดน้ำขอพรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปี 2558 ค่ะซึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้เข้าพบพลเอกเปรมนานกว่า 30 นาทีก่อนนำคณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้ารดน้ำขอพรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์และปีใหม่ไทยที่สโมสรกองทัพบกเทเวศค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ขอให้พลเอกเปรมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมขอกำลังใจในการบริหารประเทศซึ่งพลเอกเปรมก็กล่าวให้พรนะคะว่าขอให้ทำหน้าที่รักษาชาติและก็เชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีและทุกคนจะช่วยกันและร่วมมือสมัครสมานสามัคคีกันเพื่อทำให้บ้านเมืองนั้นมีความสงบสุขค่ะ
ผมขอ อวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงมีความแข็งแรง มั่นคง และ แน่วแน่ในการที่จะ รักษาประเทศชาติของเรา ให้เจริญก้าวหน้า มีความสงบมีความสุข ทุกคน หวังพึ่ง นายกและ พวกเราอยู่ ขอให้สิ่งที่ประชาชนหวังพึ่ง ได้ประสบผลสำเร็จ จากนายก และจากพวกเราทุกคน
นอกจากนี้ค่ะพลเอกเปรมยังมอบหนังสือที่ถอดคำพูดมาจากปาฐกถาพิเศษในการเสวนาวันคล้ายวันสถาปนาวปอ 60 ปีในหัวข้อเกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดินเป็นที่ระลึกให้กับผู้ที่มาร่วมอวยพรด้วยโดยบรรยากาศการรดน้ำในครั้งนี้ก็เป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะ พลเอกประยุทธ์ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะภายหลังจากที่นำคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้ารดน้ำขอพรพลเอกเปรมนะคะว่าประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษได้ฝากความห่วงใยให้ดูแลประชาชนให้มีความสุขแก้ไขปัญหาให้ได้และก็ให้กำลังใจทุกคนและทุกกระทรวงและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดค่ะ